มีลูกไหนลูกใหม่
อันนี้ลูกใหม่เมื่อกี้นี่
ใครจะกล้าเจอผมเปล่า
นี่ปัดเหงื่อแล้วนะ
มันก็ครบแล้วนี่สี่คน ไหน เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ คู่นี้เขาอยากเจอเรา เนี่ยคู่เนี้ย เขาอยากเจอ
ไม่คือที่ ปอเรื่องนี้นะปอคะแนน เพราะว่าปอตียาก
พี่โอ๊ตคิดเอาพี่ตั้มเจอพี่ตูนตีว่า
วันนี้ยังไม่ได้คู่พี่ปอพี่โอ๊ตเลย
มาดีมาคู่กัน
เออ
ตรงนี้หมดหมดหมด
เขารู้ไงไม่เขารู้ไงว่าพี่ชอบเล่นพี่ติดเล่นพี่ ไอ้ตั้มมันรู้ว่าไงพี่ก็ไม่ตกพี่กระชากกระชาก เห็นป่ะกระชากหายกระชากหาย
อะไรสุดที่จอง
อย่างนี้คนตีเยอะ
นี่สี่ทุ่มยังมีคนเล่นอยู่เนี่ย
พี่ไม่ไม่ไม่เพียงแค่นั้นนะเดี๋ยวนี้อย่างวัน
วันที่ก่อนนะ
แต่ของพี่ยาวใช่ไหม ยาวเลย
อย่าง
ถ้ามีใครมาเพิ่ม
อย่างวัน วันพุธอ่ะพี่โอ๊ตวันพุธอ่ะลูกผมเรียนบ่ายโมงใช่ไหม
ไม่หมด
พอสักบ่าย บ่ายสามอ่ะคน เริ่มเต็มแล้วอ่ะ
ไม่คือถ้าถ้าเราจองไว้อ่ะมันจะไปเสีย เพราะว่าคือตอนนี้เราจองแต่ขอที่รันเลยตอนนี้รันยาวแต่ขอที่เราจองไม่แค่
เพราะทุกคนก็จองออนไลน์กันหมดพอเขาเห็นเต็มเขาก็จะไม่เข้ามา ไอ้พวกนี้คือออนไลน์
เพราะคุณโทรมาจอง
เขาไม่มีแบบ walk in เข้ามา
เขาจองไว้ก่อน
คือน้องแจมอ่ะ
อืม ไม่ใช่มันพูดมันไม่ใช่ไม่ตกเก่งมันต้องมันเสีย
นี่เรื่องจริงตัวแบบนี้เขาเสีย
เกม
น้อยมันตกน้ำ
เออเขาก็สงสัยว่าทำไม เงียบไม่ตัวเขาก็เอาเครื่องมาเปลี่ยนสุดท้ายเขา พอเขายกเลิกไปเลยเปลี่ยนเบอร์ใหม่เรื่องเรื่องตอนนี้โทรมาที่แล้วมีผมเจอแล้วไง
แล้วอะ ให้พี่ป๊อปคุย
เราบอกว่าตีตีกับป๊อปอ่ะอย่าให้มันยืนตี
พี่ป๊อปก็บอกว่า
ตีซ้ายตีขวาเสร็จเดี๋ยวมันตีทน
เสียตกไม่ไม่ไม่จ่าย
อย่าอย่าให้เข้านอก
เมา
ลูกตีอ่ะให้มันตีซ้ายตีขวาเดี๋ยวเสร็จ
แย่ไม่ไหวเอาแค่นี้
ให้วิ่งตี โดนซ้ายโดนขวา
พี่หมอพี่หมอพี่หมอสิพี่หมอ ลูกนี้คือยังไงนะลูกนี้
ฮะ
ตาไม่ดี
ครับ
อ๋อ
เครียดเครียด
เครียดเครียด
พี่เชียร์เชียร์พี่ป๊อปน่าดูเลยเนี่ย
นอนไม่พอ พี่เจชอบใจไง
โยนซ้ายโยนขวาเสร็จป๊อปอ่ะ
ไม่จริงๆผมก็อยากทำนะแต่เขาบีบเราก่อนนะพี่เราต้องวิ่งก่อน
ตี เราตีทนทนเสร็จ
เพราะมันวิ่งตีไม่ได้ป๊อป
แต่เมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ดีมากเลยนะ
เมื่อกี้ ฮะ
เมื่อกี้
เออ
ดีมากเลยอ่ะ
ส้มของพี่เท่าไหร่แล้วพี่เลิกดีกว่า
สิบห้าสิบเลยอ่ะชนะพี่คู่พี่โอ๊ตชนะป๊อปห้าสิบ
เอาใคร
เลิกแล้วเดี๋ยวพี่ลงพาลูกนอนอีก
ห้าสิบ
ว่าไง
มันเป็นหน้าที่
เกมบุกมามันยก
ส้มต้องให้พี่กลับนะคำนี้
ผมพูดมันทำไมก็ไม่ตกหนัก
เพราะพี่คิดว่าถ้าเล่นเกมน่าจะทะลุห้า
ใช่มันก็เหวี่ยง มันเป็นแบบ
เท่าไหร่นะ
แต่ว่าตัว
ใช่
มันมันต้อง
ใช่
ต้องรับ
ใช่
ต้องเซตเกมรับไปด้วยต้องดูมาเอวไว
เพราะว่าเกมแรกอะที่บอกแต่คนก็ไม่ดีถูกไหม
เพราะว่าตอน
เรื่องไอเดีย
ที่ตรงข้ามพี่พี่เนสอะถ้าไม่ต้องเจ็บครับถ้ากองหลังใส่บาผมไม่ตกใจเจ๋งเลยว่าพี่พี่ลูกรับไม่ทัน
เกมแรก ใช่
แล้วเกมรับไงก็สู้เกมบุกไม่ได้
ไอ้ป๊อปมันไปอยู่แล้วไง
แล้วตกหนักทั้งคู่
ที่ลงไปเปิดคอเนี่ย
พาลูกเขานอน
เฮ้ยลูกเขานอนหนีหนีนอน
ตูน
ตัวอย่าง
แล้ว
ตูนอย่าทำอย่างนี้ดิ
ผมต้องทำเป็นตัวอย่าง
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะซวยถึงพี่
ไม่ผมผมติด
ลูกเขาปล่อยให้นอนกับแม่ไป
ไม่ผมติดติดลูก
เริ่มรู้สึกผิดแล้วเริ่มรู้สึกผิด
ผมติดลูก
แต่พี่จะติดป๊อปไง
ก็นี่ วันหลังก็พาลูกเขานอนวันอังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์พุธจันทร์พุธก็มาเล่นหนึ่งแปดสอง
ใช่ใช่ ใช่จันพุธนะ ไม่เมื่อก่อนเคยบอกแล้วว่าอีกหน่อยถ้ามีลูกนะอยากไปไหนก็ไปมันพูดอย่างเงี้ยจะอยู่กับ
ตา
คือ
ลูก
พี่จะคอยดูปอไอ้ตรงนี้ คือผมจะดูคุณว่าคุณมาติดลูก
เออ
พี่
ผมอยากดู
พูดไม่ออกเลย มันก็ติดแหละพี่แต่อย่างน้อยอ่ะอาทิตย์หนึ่งมาออกกำลังกายทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ผมอยากดู
ให้มันอยู่ตัวถ้าไม่ออกเลยมันไม่ได้ไงมันไม่อยู่ตัว
ใช่แต่ต้องต้องมาต้องมาได้จะได้เป็นตัวอย่างให้ลูกไง
ใช่
ปอ
ใช่ใช่
อ่า
ไม่แต่ไม่แต่ว่าช่วงนี้มันมันไม่รู้เรื่องไงเข้าใจป่ะอย่างตูนอะเขารู้เรื่องแล้วถูกไหม
แล้วก็
ไม่ผมเป็นตัวอย่างให้ลูกมา
อ่า
ไม่ปอถ้า
ลูกผมมาเรียนแล้วไง
ปอถ้าแข็งแรงแล้วอ่ะถ้าแข็งแรงเอาใส่รถมาเลยแข็งแรงแล้ว
ก็ก็บอกแล้วว่าอีกหน่อยอะใส่รถมาอะแล้วมันไปตีเกมแรก
ใส่รถมาเลย คือ ใส่รถมาเลย
ถ้าสมมติว่าตีทั้งคู่อะก็ปล่อยให้มันนอนอย่างเงี้ยเอาคาร์ซีทมา
ใส่รถมาเลย
ปล่อยมันนอนดู
เอาใส่รถมาเลย
มันลองเพลินนอนดูป้าป้า
ดีกว่า
โอ้จะเอามาตีแบด
คือเดี๋ยวอาจจะเป็นน้องเมียสองก็ได้
ผู้ชายผู้ชาย
แล้วหนูว่า
ผู้ชาย
หนูก็จะมาเนี่ยหนูจะตีเกมแรกออกกำลังกายนอกนั้นก็ลุงๆก็เลี้ยงกันไป
คนที่สองจะมาเร็วมากเพราะว่ามดลูกมันสะอาดแล้วมันโดนคนแรกทำความสะอาดเรียบร้อยมดลูกเกลี้ยงเกลาเลย
คนเดียวพอ ไม่เย็นยัง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไม่มีเพื่อนนะ
ไม่เย็น ไม่เย็นเพิ่งจะคุยกันอยู่นะ
เออ
พี่บอก
คนเดียวพอแล้ว
หลังคอนี่พี่ต้องระวังเลยนะ
อ๋อเขาบอกว่าให้ผมไปทำไก่ป๊อปจะได้ไม่ท้อง
เดี๋ยวพี่ป๊อปปล่อยเขาไปเถอะ ได้ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สนแต่ผลลัพธ์ไม่สนวิธีการ
เริ่มดูเริ่มดูแล้วเริ่มดูนะ ตอนแรกในฝั่งนี้เหมือนจะเสียเปรียบนะแต่พอลูก
เปลี่ยนไม่โตใช่
ครับ เริ่ม
ใช่มันไม่โตไงเสียเปรียบ
ที่หัวตกเยอะมาก
ว่าผมพยายามผมรู้แล้วผมก็ตบจริงๆเพราะว่าผมรู้เวลาแล้ว
แต่ก็ตั้ง
ไม่ใช่หรอกที่หมอที่พี่หมอตบเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพวกพี่โอ๊ตเอง
พี่หมอ
เลยต้องตบ
แต่เวลาพี่ตบอะลูกแบบตบสวยมากเลยนะ
นะ
เวลาพี่ตบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองโทรไป
มัน ก็คือแบบว่ามันมันคมอะแล้วเวลาตบแล้วแบบสลับหยอดอะไรเหมือนพี่หมอทำอะเออมันเหมือนเราเขาจับลูกให้กู
นัดหมอก่อนนะ ไอ้เจ้าพอมันจะเข้าวันพฤหัส คือถ้าเผื่อว่างเราก็ไป คือถ้าว่างเราก็ไปกัน
เพราะมันใกล้ๆกัน
เพราะว่า
พอ
ใช่
ดูวันวันพฤหัสกี่โมงบอกมา เดี๋ยวพี่โทรไปให้
หลังเลิกงานไง
หลังเลิกงาน
วันกลางวัน
ที่ไหนซ้อมมันต้องไปก่อนที่เย็นเกินไป
ต้อง
ออสเหรอออสเหรอ
ออกมาเร็วๆ
ตามไปด้วย
สิบโมง
เย็นไปเปล่าช่วงบ่ายที่
ก็ต้มจะไปด้วยไง
อ้าว
ต้ม
ก็บอกให้ไปก่อนตกลงยังไงเนี่ยพอบอกสิบโมงก็
ก็บอกหลังบ่ายไง
บ่ายไงเที่ยงเที่ยงได้ปะ
เที่ยง
เดี๋ยวต้องไปแล้วพี่ตัดเท่าไหร่แล้วครับ
เที่ยง
อ้าวไปไหนอะคะ
เที่ยงเราไม่กิน
ไป
ไม่
ข้าวกินปลา
ไหน
ต้องไปอีกกวนหนึ่ง
กันก่อนเหรอ ครับบอก
ต้องเดินสาย
เราไม่กินข้าวกินปลากันก่อน แล้วก็ไปก็บ่ายสอง
ไม่ก็เที่ยงเนี่ยคือเที่ยงที่หมายถึงเนี่ยคือจะให้พี่ไปเลี้ยงข้าวกลางวัน
เดี๋ยวถีบไข่ท้องพาไปนวด
เอ้า พาไปแล้วก็ต้องเลี้ยงข้าวกลางวันด้วยสิต้องจีปากเนี่ยโอ้โห
พาไปนวด ก็นวดเสร็จแล้วค่อยมากินก็ได้
ไม่เอาเดี๋ยวเผื่อปากมันขยับไม่ได้ เกิดเส้นกระตุกแล้วปากขยับไม่ได้
เอาไงช่วงบ่ายอ่ะ
ก็เอาที่พี่สะดวกอะ
เอาคุณมาก่อนเนี่ยผมไปได้หมดแหละ
ผมก็ไปได้หมด
แต่ผมจะได้รู้เวลาผมจะโทรนัดหมอเขา
บ่ายโมงตรง
บ่ายโมงตรงนะ
บ่ายโมงตรงนี่คือเจอกันหรือว่าไปเจอที่หมอ
ฮะ ไปเจอเจอ
นัดนัดหมอบ่ายโมง
ไปเจอหน้าหมู่บ้านโซดาเลย
ได้บ่ายโมงตรงนะ
โอ้ถ้าปอหายเนี่ยจะมีใครสู้ปอได้ไหมเนี่ย เทพเลยนะ พี่ชอบดูตอนปอตกมากเลยปวดหลังนี่คิดถึงเลยปอปอพยายามเค้นมาก แต่แม้ว่าแบบลูกจะติดติดกันนี่นะแบบตะข่ายเลยอ่ะ
ไม่มันเจ็บไง มันเจ็บ ถ้าผมไม่เจ็บนะอืม
แต่ปอตกหนักนะถ้าถ้าคล่อมลูกได้อ่ะ
ไอ้ป๊อปก็ออฟเถอะ
เจ็บแล้วนะกองแมงก็เสียเยอะเกิน
เริ่มละเริ่มจะบ่น
เฮ้ยถ้าส้นถ้าส้นเท้าหายนี่ปอจะตีดีกว่านี้เยอะเลย
ใช่จะจะเป็นตัวดีกว่านี้มาก
ใช่ใช่มันมันเป็นที่ส้นเท้าเลยว่ะ
แล้วที่ช้าไปเยอะเนี่ยโหเจ็บมากเวลาจะสตาร์ทออกตัวเนี่ยเวลาเหยียดไปเนี่ยกรูดเลย
รู้เลยอ่ะ
มันไม่ได้เป็นข้างเดียวเป็นสองข้างนะ
พี่โอ๊ตแบบไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะชนะ
พี่หมอเหนียวนะพี่หมอเหนียว
เพราะว่าผมว่าผมก็ช้าพี่ก็ช้าดูดูแล้วน่าจะ
พี่หมอสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ลูกหยอดทำอะไรผมไม่ได้ผมถึง
อ่าพี่เริ่มถึงแล้ว
ผมถึงแล้ว
ไอ้เพราะพี่ไปแคะกับพี่เต่ามาป่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวพี่ขาผมหายเจ็บนานแล้วไง
อ๋อหายเจ็บแล้วอ่ะ ไม่น่าเชื่อเพราะเมื่อกี้ดูทรงแล้วมันน่าจะแพ้
จริง
เพราะว่าเขาดูวัยรุ่นกว่าไง
บางทีวัยรุ่นก็ไม่เกี่ยวอยู่ที่ความเก่า
เออเออ เออทำเป็นพูดทำเป็นพูด
ไม่พี่หมอแต่ที่เนี่ยมันอยู่มันอยู่ที่ว่าวันวันไหนใครดีกว่าใครเข้ามือใครอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป มันไม่ได้แบบขาดแบบเล่นกันไม่ได้ ไปบ่ายโมงนะวันวัน
พลาดนี้
พฤหัสหน้าพี่
รหัสหน้า
อ๋อ
ตามตั้ง นัดไปก่อนบ่ายโมง
ได้ครับ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรโทรไปถามถามเขาก่อน
ให้ตั้มเข้าไปก่อนถ้ามันอ้าว สตาร์ทรถกลับเลย
ตั้มตั้มไม่ร้องหรอกตั้มทนไงแต่ว่ามันเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือที่เราใจอิสระ
เปลี่ยนใหม่ดีกว่าพี่โอ๊ตมารับดีกว่า
ไม่เอา
ไม่รับไม่เอาให้มันมาเอง
ขับรถไปเองเผื่อจะเผื่อจะหนีกลับได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อพี่ไปที่อื่นต่อ
ไม่ได้ เล่นขอนะพี่โอ๊ตมารับนะพวกเรากลับไม่ได้
ต้มกินก๋วยจั๊บนะ กินก๋วยจั๊บไหมมีมีก๋วยจั๊บเจ้าเจ้าเจ้าหาก๋วยจั๊บ อยู่อยู่แถวนั้น
ไปตอนไหนอ่ะ
พี่เจเริ่มโวยแล้ว
ก็
เนี่ย
ไม่ได้ก็นวดเสร็จแล้วไปกินกันไง
เริ่มโวย
กินก่อน
แล้วก็ไปแล้วก็ไปกินต่อ
กินก่อน
ตอนเย็นผมไม่กิน
ไม่กลางวัน อะไร
อะไรนะ
ไม่ได้นอนนวดไม่ใช่หรออ๋อพี่ปอ
ก็ปอมาก็เราก็ไปทำก่อนแล้วก็ไปกิน เพราะกินกินอิ่มไปไปทำให้กิน คือกินข้าวอิ่มเขาจะไม่ทำที่
เส้นมันจะบวมเหรอ
นะ
เส้นมันจะบวม
อ้วก
มันจะเป็นอันตรายแต่คนคนนี้เขาห้ามนวดนะคนอื่น
อ่าใช่
ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
ไม่คือให้ปอมาไปรักษาแต่ว่าเราไปกินทำไมไม่เพราะว่าที่ที่ไม่ได้รักษาที่แค่พาไปเฉยๆไงเราไปกินไงปล่อยมันรักษา
พี่เชื่อไหมครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยพี่
คุณเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วไม่รักษาตัวเองแล้วจะรู้ยังไง
ได้กดตัวไหนมา
โอ้โหเกือบทุกจุด
ว้าบอยไม่พอแล้ว
ซ้ายเนี่ยเอ็นเอ็นหลังเนี่ยตรงเนี้ยสองข้างเลยเนี่ยเจ็บเจ็บสองข้างเลย นะนี่เอลโบแล้วก็นี่เส้นตรงนี้ข้างเข่าเนี่ย
ลงว่า เราต้องไปขับรถกลับไปแน่เลย
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยที่ยังเจ็บอยู่
ไม่แต่พอเวลาเนี่ยมันระบมไงมันจะรู้เลยว่าว่าว่าระบม
ดีอยู่แค่เดียวดีดีอยู่แค่ตรงเนี้ยไม่เจ็บแล้ว เจ็บตรงนี้ แต่ตรงนี้เจ็บนิดเดียว
พี่ป๊อปเขาก็เสียแหละ ว่าตอนนั้นน่ะที่เขาพูดกับพี่ป๊อปอะ
เดี๋ยวพี่โอ๊ตปอ
พี่หมอรีบไปไหน
ก็ชนะแล้วอ่ะ
โอ้ชนะเกมเดียวรีบไปเลยดูดิ
เดี๋ยวพี่เจ ผมชนะป๊อปแล้วผมไปก่อนนะฮะพี่
คุยได้ไงคุยได้อีกยาว
พี่อ๋ออ่ะ
เออเองพลาดเองอ่ะ
แล้วไปตีคนอื่นเขาก็ไปแล้ว
พลาดเองช่วยไม่ได้อยากแพ้เอง
เห็นไหมเห็นไหม
รีบชิงรีบชิง หมอทำดีมากเลยอ่ะ
ไปไปนี่เรื่องจริงปอคือพี่หมอเวลาเขาชนะป๊อปเสร็จเข้าไปเลยอ่ะ
ไม่เขาไปตีก่อนนู้นก่อน
อ่าไม่ตีก่อนด้วย
ก่อนนู้นรออยู่
ไม่ไปเอาเพื่อนอ่ะไปเอา
เพราะก่อนนู้นไม่ค่อยมีคนเลยไง
เขาบอกถ้าผมไม่ตีเดี๋ยวเดี๋ยวคนเช็ค
ฟ้ามา
พี่หมอเขาเล่นเยอะเกิน
แล้วเขาไม่ยืดด้วยนะทุกวันนี้เขาไม่ยืด
เล่น เล่นจนลูกทำหน้าไม่ได้
เล่นทุกวันน่ะ
ก็ ก็พี่เต่าอ่ะพี่พี่เต่าบอกหมอโอ๊ตจับตัวเจ็บ พี่หมอโอ๊ตไม่เชื่อเลยนะแกเป็นคนไม่เชื่อเลย ว่าว่าว่าจับเพราะแกสมัยใหม่แกไม่เชื่อแต่พอแกลองด้วยตัวเองแก
เออใช่ใช่เพราะแกแนวศาสตร์
เออแต่แกไม่เชื่อ
เอาสุกมีพี่โอ๊ตมาไหมเนี่ย
นะ
เห็นเขาบอกคณะพี่หมอมา
ก็ถ้าพี่หมอมาผมมาไงก็เข้ามาคุยกับแกบอกออกมาไหมล่ะ ถ้าคุณไม่ไปไหนก็มาที่พี่
วันเสาร์เลย
ก็อาจจะไปไงก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเดี๋ยวต้องดูผู้หลังว่าไงคุยพี่หมอก่อน
ไม่ถ้าสมมติว่าไม่ไปผมจะได้จับตา
ไม่เป็นไรก็วันศุกร์ก็รู้
เฮซิลเขาบอกว่าเดี๋ยววันศุกร์เขานัดพี่หมอมาตีนี่
เออก็มาเดี๋ยววันศุกร์มาแล้วว่าไม่หมอก็มาไม่เป็นไร
ค่ะพี่ติพี่ติมา
ต้มอันนี้ในมุมพี่นะ อันนี้เราคุยกันสองคน
โอ้โหเข้าใจเลยผมมารู้เรื่อง
ตัวพี่หมอเนี่ยเขาพลาด คือพี่โอ๊ตว่าพี่ดูความรู้สึก คือพี่ว่าเขาพลาดที่เขาเมาแล้วเขาไปออกบอกเจ๊ทองส้มสองหก แล้วแล้วก็มันยังติดล็อกในใจเขาเลยว่า
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
คือมันจะติดภาพคนเราผู้ใหญ่ตัวแบบนั้นคือพูดแล้วมันไม่น่าจะเสียคำพูด
ไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียส
ไม่ใช่ปลอมไม่ใช่อันนี้เราพูดกันแล้วแบบคือเขาติดเป็นปมของว่า
มาด้วย
แล้วแล้วก็บางทีมาแล้วบางทีเราแย่เราหยอกหรืออะไรกันนี่
เดียร์ป๊อป
เอา
นะ
แต่ที่เชื่อว่าหลังจากที่ส้มคุยกับเขาอะ
อ่ะเสียงแล้วเหรอ
ส่วนหนึ่ง
เตรียมเตรียมเตรียมก่อน
ป๊อปเขาแล้ว ใช่ปะ ส้มส้มไปแล้วป๊อปเขาแล้วถูกป่ะ
คนชื่อปอมีถ้ามีอะไรมีคนชื่อปอลงมา
พี่ว่านะคือนี่คือความคิดพี่เลยคือความรู้สึกพี่
เอ้า เอ้า ป๊อปป๊อปอะไรอ่ะป๊อปป๊อปอะไรเนี่ย
ไม่พี่ป๊อปตายเปล่า